อุ้ย
เฮ้ย
เขารีมิกเพลงใหม่เหรอ
เมื่อก่อนเขามีเจ็ดเขามีเจ็ดแบบศิลปินเว้ยก็คือเจ็ดยับ
ยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา มาดู
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิป Reaction ที่เราจะมา React วันนี้ ก็คือเวทีใหม่ของประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่มาก
เออ
วันนี้เนาะเราก็จะมาดูเวทีของ TOTY Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เย
เย้้
ย่อมาจากอะไรไหนเล่าสิ
ก็คือย่อมาจาก T-pop of the Year
แต่ว่าหลายคนเนี่ยเคยอาจจะเคยเห็นเนาะ T-pop Stage ใน YouTube เนาะซึ่งก็นั่นแหละเป็นเป็นผู้จัดในงานครั้งนี้เนาะที่เป็นโตตี้เนี่ย
อ่า
แล้วสำหรับคลิปนี้เราเลือกใครมาบ้างคะ
สำหรับ reaction ในวันนี้นะคะ แล้วก็เลือกมาหลายคนเหมือนกัน แต่ว่าเอาคลิปนี้ก่อนว่าเราจะทำใครบ้างก็คือ โฟมิก
โฟมี
มือมา
<laughs> ต้องให้เพื่อนต้องให้เพื่อนแบบส่งซิกให้ก่อนโฟมิก
โฟมี
แล้วก็น้องๆจากค่ายยับ
ยับ
นะคะ ก็จะมี
ใช่
อืม
อันตา มีใครนะ
มายาลาบ
แล้วก็มายาลาบ
เออ มีมายาลาบแล้วก็
มายาลา featuring กับน้องมิลลี
นี่ อืม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่า This is for me
โอ้มิกซ์
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
เขารีมิกเพลงใหม่เหรอ
อ่านางมันนางร้องแบบ
อะคาเปล
รี
เออ
ล่า
มิกซ์เขาเรียกอะไรวะเออแบบ
โชว์พลังเสียงเหรอ
อะคาเปลล่าเอออะไรอย่างนั้นอะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน้องจา
This is for me
Let's go มาริโอ
ไอโย
โอ้ อะไร
อือหือ
โอ้ยนินจาก็คือเซ็กซี่มาก
จริง
จริง จริง โอ้โหสี
อุ้ย
เอ้า
ผม
เนี่ย
เอ้า เขาไอ้นี่เหรอ
เฮ้ยชอบอ่ะ
mix เพลงอ่ะ
เขาแบบเอามาแบบเออ
เออ ได้ The my way keep on my way เอาไม่มา
อ๋อตามชื่อคลิปไง
ยัง
พี่
เอ๊ะ
เออ
อุ้ยเพลงน่ารักอะ
โอ้
เอาไง
โอ้ยเต้นไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าเขา
อ่านางผสม
เฮ้ยมันร้องไม่ทันแล้ว
เป็น ใช่
เออ
มันร้องตาม
เต้นไม่
เออ
ไม่ได้
ได้ด้วย
นางผสมเลยอ่ะ
ก็คือไม่ได้แล้วนะ เออ
เอออุ้ยเจ๋ง
เออ
เออ
ว่ะ
อุ้ยเท่เนาะ
เฮ้ยชอบอ่ะ
เออ
ผสมหมดเลย
เออเออ
อืม
เออ
อ่า Y U COMEBACK เหรอ
อืม
ใช่
ใช่
กิสิกิสิกิสิ อุ้ย
เขาแต่งใหม่อ่ะ
เออ
เจ็บแล้วจ
นี่
ำอย่างเธอไม่เอาดีกว่า
โอ้โหเต้นไม่ได้เลยอ่ะพี่เพราะเขาไม่มิก
จริง
จริงก็คืองงไปหมดละ
เขาผสมไง
เอ้ยแต่ว่าจริงนะ เอ
ใช่ใช่
จริง
อ
เออ
เออ
โอ้
กลับมาทำกลับมาทำไหม
ยเต้นไม่ได้ เออ
เออ ฟกสองฟกสอง
อืมฟกซอง
เอ้ย
อืมนินจาเออ้เออไปลูกเออเออ
อุ ย
อุ้ยเตะสูงมากลูก
เออเออเออ
เอ้ย พี
น้องจอร์ดแม่งโคตร่เท่เลย
จอร์ด
เลยเลยเลย
นี่
อุ้ย
ไอ้ยะ
อุ้ยเสียงเดินเสียงเดินเสียงเดิน
อืม มีความแบบส้นสูง
เออ
เหรอ
อยากเรื่องมีสองนะ
พี่ <laughs>
อ๋อบาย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 ผสมกันว่ะ
เออเออ
อืม
ไป
ไม่
บาย
ไป
บ้า
บาย
เออธงธง
เรสเตอร์
เอ
นี่โอ้
เออเออเออ
อ
โอ้
โหคือเหนื่อยดูออกเลยว่าเหนื่อยจริงๆอ่ะ
อืมไม่กล้า
เออหกสอง้
เอ ย
เหมือนมีเสียงสดออกมาด้วยเนาะเหมือนตอนร้องก็คือแบบ ใช้ใช้เสียงพื้นหลังด้วยแล้วก็ใช้เสียงเสียงสดมาด้วยอ่ะ
อืม
อืมเพราะว่าน้อง
เฮ้ย
เออ
ก็คือ เต้นไปเนาะเต้นไปร้องไป
Amazing Amazing
เฮ้ยคนทำรีมิกดีมากเลยอ่ะ
ใช
เนาะ
ตอนแรกโอ้
่
เก่งมาก
แบบเจ๋งอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าแบบจะมาสองเพลงเออ Y U COMEBACK กับ
เออ
Roller Coaster เนาะอันนี้ก็คือเขา mix กันจริงๆอ่ะคือไม่ใช่บวกนะ
ผสมกันเลย
คือต้องเออเอ้ยแต่จริงๆเขาพูดบวกถูกแล้วนะก็คือเอามา
จริง
mix กันอ่ะไม่ใช่แบบ
พลัส
รวมกัน
ทีละเพลงอ่ะเออจะ
<laughs>
จะเต้นจะเต้นตามจะเต้น
ร้องก็คือร้องไม่ได้จะเต้น
จะร้องไม่
จะ
ก็เต้นไม่
ได้
เต้นแบบเออ
ได้ ทำให้ออกมาว่าเอ้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะอย่างเงี้ย
เวลามีงานแบบเนี้ยคือถ้าเราดูแบบของงานต่างประเทศที่มันใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนาะหรืองานในไทยเองที่เราเคยเจออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาเขาจะเอาเพลงมาทำมาทำอย่างเงี้ยมันมันเลยทำให้แบบพอเวลาเราดู
อืม อืมอืมใช่ใช่
performance อะบนเวทีอะมันดูไม่น่าเบื่อเพราะมันดูมีอะไรเซอร์ไพรส์มาอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่แต่เรารู้สึกนิดนึงว่ากล้องอ่ะคือแบบเหมือนมุมมันกว้างไปนิดนึงอ่ะ
อืม
เหมือน
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
เออไม่เห็น
ไม่ค่อย
น้อง
น้องใช่ใช่เออ
close up อะไรอย่างเงี้ย
คือปกติอะถ้าเวทีใหญ่ๆอะเขาจะมีเขาจะมีตากล้องอยู่ข้างบนเวทีด้วยอะ
ใช่
ๆอืม
คอยแบบ
เออเออเออ
อืมอืม
เข้าไปหา
อ่า
อ่าใช
คนร้องคนอะไรเงี้ยแ
่
ว่าจะเออเออเออ
ต่อันนี้เหมือนเราไม่เห็นไงเพราะว่าเหมือนเวทีแคบแล้วเปล่า
อ่า
ความรู้สึกเมื่อกี้เห็นอ่ะรู้สึกว่าเวทีใหญ่นะเพราะว่าเหมือนมีแดนเซอร์หลายคนมากเลยนะ
เห็นใช่ไหม จริงๆตรงนี้เวทีมันก็ใหญ่พอสมควรเนาะเพราะว่าเขาก็จัดอ่าละครเวทีที่นี่เหมือนกันอ่ะเพราะว่ามันเป็นที่อะไรนะ
โอเคโอเค
อันนี้ที่ไหนนะ
โรงละครเคแบงก์สยาม
อ๋อ
ที่ไหนอ่ะ
พิฆเนศอ่ะ
อ่า
ตรงสยามสแควร์วันอ่ะ
ที่เจ็ดมาอืม
อืม
ข้างบนข้างบน
อืม
แต่ใดๆก็คือชอบ enjoy กับ
ดี
performance น้อง
ใช่ใช่
ต่อไปเราก็จะไปดูของทางด้านยับกันบ้างเนาะว่าเขาจะมาแบบไหนนะคะ ไปเลย
ชอบชื่อค่ายมากเลยอะ
ยับ
ค่ายยับ
ยับ
ๆครับ
เขามีเมื่อก่อนเขามีเจ็ดเขามีเจ็ดแบบศิลปินเว้ยก็คือเจ็ดยับ
ยับ โอ้ย
เออ ใช่
เอ๊ะทำไมทุกคนเข้าใจกันหมดเลย
ตอนนี้ตอนนี้แบบลดลง
มา พร้อม เอ้า
อัถอ
ขาวดำเลย
อัถอหิอัตโนนาโถ
โอ้ตายละ
เขาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนบีทด้วย กับเพลงจริงเขาอะ
ยังไม่เคยฟังเพลงของ
อืมเขา
ยังไม่เคยฟังของเออ
คุณอัตตา
พอเป็น performance นั่นแหละเขาเขาชอบเปลี่ยนเนาะให้มันแบบ
อืมอืม
ต่างกัน
อืม อืม
เขาร้องอะไรนะโยกนาเป้ง
อยากให้เขาขึ้นซับ อ๋อไม่ใช่ <laughs> On the another
จริง
<laughs>
level
อ่า
อ๋อ
ชื่อเพลงอะ
being great อะไรกัน
สงสัยดิอัตตาแม่งหายไปไหนแม่งหายไปปลงจมงงองโลรู้ว่าเกิดลงอยู่ในพงไพ่ฟรีคุณต้องพ้นไปเหมือนเดิมนี่แหละเดินนังเอิญ
สงสัยดิ
profit ตอนแล้วมันเติม
อยากให้เขาขึ้นขึ้นซับด้วยว่ะ
จริงเหรอ
อยากให้เขาขึ้น
อาจารย์บอกมึงแม่งโคตรเซียนเลยครับอัตตาเวลาเข้าห้องเรียนไม่ต้องไปเรียนอาจารย์ครับเรียนนี่ก็ไป
อ๋อ แต่เขาเท่เหมือนกันนะน่ะ
ใช่
สอนนะจ๊ะจีรับบิสนาวกับเดอะแรปเปอร์แม่งยังไม่ฟอกู ฮิปฮอปเขาจะ
เอามาจาก Rap is Now เหรอ
คู่ไม่เคยลงเพลงกูเลย supposing all
ใช่แต่ว่าเขา เขาบอกแล้วเขาแพ้
ไม่มีชื่อคุณ top five ก็แก้โพสต์มึง
อืม
อืม
ด้วยโพสต์มึงเป็นตำนานยังจ้างอัตราไปโค้ชที่โค้ชมึงด้วย
มา The The Rapper ด้วย
เท่จังวะ
จริง
จริง
ได้เลยครับพี่ยังสบายจะตาแต่ได้ไม่ได้แต่ละโฟแต่มันไม่ง่าย
ความแรปเปอร์เนาะ
เออ
เลยสักนิดคนไรคนแพ็คที่มันชอบดีกว่าดีก็ช่ำดีกับพ่อพับก็จะดูกับภาพผมว่าข้ามถึงกับภาพไปที่บ้านชาติกูเรา
คือปากขยับยังไงให้มันเร็วขนาดนั้นวะเออ
<laughs>
โอนในด้านแล้ว
คือกูไม่ได้เลยนะ ก็คือลิ้นพันเลยจ้ะ
เราพูดปกติยังแบบ
พอพูดปกติก็คือยังไม่ได้อยู่แล้วอะ
เออ
Heard him call me, yeah. อาดาอาพี่มี please me ขับเลย left left on and at level on and at level what the goals and at level on and at level you're on and at level
โอ้โหถ้าไม่อยู่ตรงนั้นก็ต้องแบบ
I heard him call me, yeah. อาดาอาพี่มี
โอ้เขาเก่งนะเขาเขาเปลี่ยนบีทจริงๆอ่ะ
บอกให้เด็กออกโรงเรียนก่อนฟันมึงนักว่าออกโรงเรียนเพลงจะเพียนทำเก็บตลอดใช้เพียงวันเดียวเจ็บกระจอกกระจอกก็จะออกโรงเรียน
แล้วนิ้วนิ้วต้องอยู่อย่างนี้
เรียนจบได้มันก็โหดทำเพลงได้มันก็โหดโหดแต่กูจะเรียนไปด้วยทำไปด้วยหาเงินโซตัวเองเลยไปด้วยที่กูโหดกว่า
ค้าง
เออ
แบบเพลงมันก็ดีนะมึงดีแค่ต้องเปลือกปล่อยให้พวกกาไม่ไปเพลงแค่เปลือย
โอ้ย เก่งจังวะ
ได้ยินปะ
วนเขาเรื่องเดิมเลยอย่าพาลงแค่เหมือนกันทุกแทร็กทำไมแรปมันยังเหลื่อมวะเบื่อแม้เพลงมันเดือดนะแต่เกือบแลกจนสวยแต่สิบเสียววิกลมึงรับเป็นกิจวัตรกูรับเล่นไปพัฒน์ทำเราเป็นคน
หายใจยังไงวะเนี่ย
เออเออเออ
รับประกินนิยม
เออเนาะเขาแบ่งช่องหายใจคือแบบว่า
บริบัติ ในในห้องเป็นพ้องซี่กูรักเมื่อกี้ล็อกกูได้ไอ้สัสนั่นแต่ฝึกนั่นจาก
ก็คือพูดไอสัตว์อะไรอย่างงี้ได้เลยนะ
เพราะว่าใช่ไหม
เออ
เรากูได้อะไรไอ้สัตว์
รักเลยดูชมแต่ตอนนี้ยังคงต้องรีบพัฒนาริชครับเป็นร้านรีซิลิงซิกินซีดูลิงในงานที่เลยเด็กว่ามีเด็ก
โอ้โห
มันสดอะเนาะมันมันเซนเซอร์ไม่ทัน
ว่าแม่อีลุงปว่ามีไปประกาศเสียบานาดีกว่ามีปริมีปอมันบาคิดตลอดกับซีตอนนี้วันที่จริงเราไม่มีการที่กันที่ไปหาที่
เออ
โอ้โห
ด้วยอ่ะ
เออจะ บอกว่าทำดีด้วยนะแบบ เขาเรียกอะไรนะภาพแบบเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
คือคนดูเป็นแต่
ไม่
มายา
ศิลปินเนาะเลย
รับ
ลาบ
แบบไม่มีเสียงกรี๊ด
มิลลิ
ไหนอะ เออ
อ่า โอ้ย
โอ้โห
น่ารักอ่ะ
จริง
เออ
เมื่อก่อนนี้ก็ดูนะแล้วอินนาวตอนที่มายาลาบมา
เอ้ยดูถุงถุงเท้าดูถุงเท้า
อ่ะเหรอ
เออ
ชอบชุดมิลลิอ่ะ
เนาะ
จริง
อืม
เหมือนเหมือนตัวเบตตี้อ่ะรู้จักปะใช่ไหม ที่เป็น เสื้อสีแดงๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ
นึกออกไหม
นึกไม่ออก
เดี๋ยวต้องไป search ดูอาจจะคุ้น
โอเค ก็คือบอกชื่อผิดไม่รู้ชื่ออะไร
<laughs>
อ่าหน้านี่ คือรู้เลยเหรอว่าแบบเนี่ย ทั้งหมดอะเจนเวทีอะนึกออกไหมคือไม่ต้องแบบ
ไม่กลัวเนาะ
ยืนแบบร้องอะเออ
อืม
แต่พวกนี้เขาเก่ง
ความความเป็นศิลปินเนาะ
เออ
inner ศิลปิน
ใช่ใช่ เออ
<laughs>
เนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยน่ะน่ะใช่ป่ะ ก่อนป่ะน่ะ
คนนั้น
ไม่รู้อ่ะสายตา
เอา
<laughs>
เออน่ะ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 
เออ
เป็นอย่างนั้นมันบอกหนูว่าไม่ใช่แต่มันไปงุยไปงุยกับเขาพร่ำพันนาอย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละรอมันก็จะเป็น
พัน น่ะน่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ที
ว่าที่เลิกเป็นความผิดเราจะไอ้เป็นเก่ากูเศร้าฟรีจะว่าวันเดอร์บอกให้บอกเขาว่าไม่ใช่คนดีเธอเลิกกับตอนน่ารักอย่างเราไม่ต้อง
ไม่น่า หน้าอะไร
นะ
หน้านี้
อ๋อ
อ๋อ
ฉันบอกกับฉัน
ชื่อใจ
เพลงน่ารักจัง
ใช่
ฉันไปเพื่ออะไร แล้วเป็นไง แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นคุ้นมากคนที่
คุ้นเลย
อุ๊ย
คุณบอกว่าไม่มีอะไร
ชอบเสียงมิลลิ
ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
เชื่อใจ
เออ
ฉันว่าแค่เพื่อนกัน จะโกหกฉันไม่เพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไง
คือมันคอนเสิร์ตเนาะแบบเนี้ยเนาะนึกออกปะ
เออ
เออ
คิดถึงเลยอะแบบอยากไปแบบ
เนาะ
นั่งดูอะไรอย่างงี้
ก็คือพอใส่แมสก็คือดูไม่ออกเลยว่าใครอ่ะนึกออกปะ ดูไม่ออก เออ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 
เออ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  เอออืม
อ่า
เออ
น่ารัก MAIYARAP นี่เขาไม่ได้ร้องเพลงแนวแรปใช่ไหม
เขาร้องแรปด้วยแล้วก็เขาร้องเขาร้องเขาเรียกอะไรร้องปกติเขาร้องเพราะเหมือนกันแล้ว
และ
โวคอล
ก็เขา
อื
เออร้องแรปอืมเขาก็เลยทำได้ดีสองอันเลย
ม อืมอ
ใช่
จริงๆ MAIYARAP นี่น้องตู่เคยเอามันนำเสนอตั้งแต่สมัยที่เราเรียนปะอยู่ที่มอด้วยกันอะเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้จาก
ืม
จำไม่ได้ใช่ใช่เมื่อก่อน
น้องตู่อะ
จำไม่ได้
อะเขาเขาจะมีเป็นโค้ดของเขานะเขาเวลาเวลาก่อนร้องอะมันจะแบบร้องแบบเมโลดี้อะไรเงี้ยก็คือ
เออ อืม เออ
ชื่อกูจะไม่ง่ายแค่สามพยางค์ชื่อกูจะไม่ง่ายแค่สามพยางค์
ชื่อกูจำง่ายกันสามพยางค์ ชื่อกูจำง่ายกันสามพยางค์ขอเสียงให้มายุราชหน่อย
เออเออนั่นแหละนั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่ยุค
เขา
Rap is Now อ่ะ
เริ่มติดตามแบบเวทีแรปแรปเปอร์อะไรเงี้ย Rap is Now แล้วก็ The Rapper อะไรเงี้ยเนาะก็มาจากมิลลินี่แหละเอาจริง
แล้วก็มีโชมีมันนี่ด้วยอ๋อ
อันเนี้ย ใช่อันเนี้ยรู้จักจากมิลลิใช่ก็เลยแบบ
อ
อืม
ลองไปไล่ดูก็แบบโอ้โหคือแบบเปิดโลกเหมือนกันเนาะเพราะว่าปกติก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนแนวแบบฟังเพลงแรปอยู่แล้วอืมแต่พอแบบมีเห็นมิลลิปุ๊บมันเหมือนคลิกอะไรบางอย่างเนาะมันเหมือนแบบเปิด
ืม ไม่ค่อยได้ฟังอืม
เปิด
อืมจะบอก
เออ
จะบอกน้องมิลลี่อะเป็นผู้หญิงแบบรุ่นแรกๆเลยนะที่แรปอะใน
เออ
The Rapper อะอืมใช่แล้วก็พอตอนหลังก็คือมีเข้ามาเรื่อยๆเลยอะเหมือนเหมือนน้องเขาก็เปิดเขาเรียกอะไรเป็นเป็นประตูเปิดให้แบบผู้หญิงคนอื่นที่แบบอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ อืม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประตูเปิดกับเด็กๆด้วยนะ
ใช
ด้วยความที่น้องมาแบบ
่ สไปอะไรเงี้ยเนาะ
น้องเออสไปก็อีกคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าแบบเออเก่งมากอ่ะเพราะว่าเขาก็แต่งเพลงเองอะไรเองด้วย
ใช่ใช่ แล้วก็มี
พูดถึง AUTTA ก็คือ
ถ้าของ
AUTTA เขาก็คือได้รางวัล
ใช่ใช่ใช่
ด้วย ใช่ไหมบนเวที
ใช่ จริงๆเขา
อ๋อ AUTTA ได้ได้รางวัล ยอดเยี่ยมสาขา Best Record of the Year
อ๋อ
เขาแต่ง
<laughs>
เราก็ยอมรับตรงๆเนาะว่าเราก็แบบเพิ่งมารู้จักAUTTA
อืม
เพราะว่าเขาได้รางวัลนี้ขึ้นมาแล้วก็เออพอมาฟังเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบเออเพลงเขาก็ก็เจ๋งอะแล้วก็เห็นเห็นภาพเบื้องหลังที่เขาถ่ายให้ดูห้องอัดแบบนี้ก็ได้รางวัลอะไรเงี้ยเออก็คือห้องห้องอัดนางก็คือน่ารักมากมีบล็อก
อืม
อืม
กันแล้วก็มีไมโครโฟนตั้งตรงกลาง
เนาะส่วนมิลลิก็ได้กับเอ่อ
เอาน้องมิลลีก็ได้ด้วยเหรอ
พี่ก๊อฟ F Hero รางวัลชื่อ The Best Music of the Year สาขา Collaboration
ชางบินชางบินเพราะว่าเป็นศิลปินเกาหลีเนาะแล้วเขาก็มาเวลาเกาหลีได้รางวัลอ่ะเขาจะเรียกว่าได้แดซังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<laughs> ที่บ้านแล้วเขาบอกว่า
อืม
เออชางบินได้แดซังในประเทศไทยนะ
อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เหมือนแบบ โฟร์ Mix เองอาจจะไม่ได้รางวัลอะไรแบบนั้น แต่ก็นั่นแหละเราก็ชื่นชมแล้วก็น้องน้องเขาสุดยอดมากเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่
ฉันประทับ
เมื่อกี้เห็น
ที่ไทยด้วยอ่ะ
ใจ
เมื่อกี้เห็นหอบ
เออ
คนที่ทำดนตรีให้เนาะ
ด้วยนะเห็นไหม คนเหนื่อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้ากล้องถ้ากล้อง close up หน่อยดูกล้อง close up ตอนจบ
เกินเบอร์เกินเบอร์
ใหญ่ใหญ่
ก็คือไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยตอนร้องเพลงนะเหนื่อยตอนหอบนั่น
ในตอนหอบ
เนี่ยตอนก็ฝากน้องๆเนาะทั้ง โฟร์ Mix จากค่าย KSGANG เนาะแล้วก็อ่าศิลปินหลายคนเลยจากค่าย YUPP เนาะทั้ง
อืม
อืม
ทั้งแบบ AUTTA เมื่อกี้ทั้ง Milli แล้วก็ทั้งอ่า
มายาลาบ
มายาลา
ครับ
ให้กำลังใจพวกเราเนาะก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ได้เลยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
อืม
ค่ะ
สำหรับคลิปต่อไปพวกเราจะทำแห่มาดูแห่มากินหรือแห่มาเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะ
แต่ว่ามีบอกเลยว่ามันจะมีอีกของอะไรนะ
โตตี้โตตี้
ตอตี้ต
โตตี้มีอีกแน่นอนเรา
ใช่
<laughs>
ทำเยอะ
TOTY Music Award
ใช
มาก
่
มีอีกอย่าลืมติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้
<laughs> ใช่
<laughs>
บายบาย
บายบาย